หกโมงปุ๊บ นางเปิดสองมายืนรอเลยค่ะ สีทองอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวนะคะ โน่นไอ้สีทองเห็นไหมคะเดี๋ยวแม่อ้อมจะขยายให้ดูมัน มันอยู่ฝั่งนู้นค่ะมันยังไม่ข้ามฝั่งมา อืม เมื่อกี้มากับไอ้ดำอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่มันยังไม่ข้ามฝั่งมา นั่งรออยู่ฝั่งนู้น เอ๊ะ กล้องส่องไม่เห็นอีก นู่นไอ้ดำอยู่นู่น เขาสนิทกันค่ะเขาสนิทกัน อืมนั่งรออยู่ฝั่งนี้ นางเปิดอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยวันเนี้ยแม่อ้อมเดินกลับมา เผอิญไปซื้อเต้าหู้ให้หลบฝนเพราะเมื่อเช้าเต้าหู้ไข่ซื้อแล้วแล้วให้คุณติดกระถุงของแม่ไปก็เลยต้องไปซื้อใหม่ ขึ้นไปอยู่ข้างบนอีกแล้วค่ะนางเปิด นะคะ จะกินไม่กินเนี่ย นี่นางดำอยู่นี่เดี๋ยวนะ กินไหม เดี๋ยวนะคะ จะกินไหมนางเปิดฮะ จะกินเดี๋ยวจะได้ให้ จะกินไหมเนี่ย อืม ชั้นสองไปแล้วค่ะ กระโดดขึ้นไปทางนู้นขึ้นไปบนชั้นสอง เออไม่ยอมลงมา ปล่อยมันแล้วกันค่ะแมวนี่แม่อ้อมให้เยอะ เพียบค่ะ เต็ม มืดตื้อเลย สีทองเข้าบ้านนู้นไปละเดี๋ยวแต่ไอ้ดำเนี่ย จะกินก็ไปกินเลยมองไม่เห็นเลยเห็นแต่ลูกตา นี่เย็นวันนี้นะคะ ไม่มีใครเลยค่ะ เย็นวันนี้นะคะแม่อ้อมใส่อาหารไว้เมื่อเช้าของถ้วยชมพูแล้วอันนี้คือถ้วยใหม่ที่ใส่ให้เมื่อกี้นี้แล้วก็เปลี่ยนน้ำให้ คือไม่เห็นใครเลยวันนี้มาเร็วเพราะว่ามันอากาศมันเหมือนฝนมันจะตกแม่อ้อมก็เลยไม่อยากเดินมามืดนัก ไม่เจอนางเปิดค่ะวันนี้เมื่อวานเห็นมันอยู่ค่ะ แต่วันนี้ไม่เจอเลย ดูนะคะ เดี๋ยวก็ท้ายต่อจากคลิปนี้ก็จะเป็นของเมื่อวานนะคะมันจะมืดๆคือหกโมงประมาณหกโมงสิบสิบห้าอันนี้ประมาณตอนนี้ห้าโมงห้าสิบค่ะ แม่อ้อมมาก่อนเพราะว่าเหมือนฝนมันจะตกเนี่ยมันครึ้มๆเนี่ยเนี่ยค่ะ มันครึ้มๆก็เลยเดี๋ยวจะกลับบ้านก่อน แต่ยังไงก็คือต้องมาหาให้มันกินก่อนก็ห่วงมันนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อมไปก่อนนะคะ แม่อ้อมไม่เจอนางเปิดมาหลายวันแล้วนะคะเนี่ยคือมันจะมีคลิปที่สองสามวันนะแม่อ้อมเห็นมันอยู่ ก็คืออยู่ประมาณว่าบนหลังคาแล้วก็กระโดดไปตรงนู้น คือเห็นแต่ว่ามันไม่ลงมาแม่อ้อมก็เลยยังไม่ได้ให้ยากำจัดเห็บหมัดมันกินสักทีหนึ่งแล้วก็อาหารเปียกก็หิ้วมาเนี่ย สามสี่วันละ ก็เจอมันในสภาพที่มันอยู่ข้างบนข้างบนหลังคาเนี่ยสองรอบแล้วมันก็มืดด้วยไงแม่อ้อมก็ไม่มามืดมืดไม่อยากมาก็เลยมาแค่แบบ ก่อนหกโมงอ่ะตอนนี้ไม่ได้มาหกโมงกว่า เพราะว่ามันจะมืดมากไม่อยากมามืดๆก็เลย ไม่เจอมันแต่ก็ให้อาหารอย่างนี้ทุกวันปกติค่ะและเดี๋ยวแม่อ้อมจะให้ดูคลิปที่แม่อ้อมเจอมันนะคะ ไม่ดูมันขู่แม่อ้อมเลยมันไม่ใช่นางเปิดนะคะ เป็นนางเปิดสองแต่มันหิวเดี๋ยวสิลูกเข้าไปก่อนเอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป แต่มันหิวไงนางเปิดสองอ่ะมีขู่ด้วยนะ แต่นางเปิดหนึ่งอะไปไหนไม่รู้ หลายวันแล้วเนี่ยไม่เห็นมันเนี่ย อืม เจอแต่นางตัวนี้มากินแล้วเนี่ยอากาศก็อย่างนี้ด้วยนะ อากาศอย่างนี้แม่อ้อมจะมาเร็วไง อืม หิว มันมารอแม่อ้อมทุกวันนะเนี่ย หลายวันแล้วนะไม่เจอมันเลย เออ ไม่ใช่มันเป็นอะไรไปเนาะ ดูมันเดินไปนะคะ ดูมันเดินไปนะคะ ดูที่มันจะเดินไปยังไง มันกินไม่เยอะหรอกกินแค่นิดเดียว แล้วที่เหลือมันไปอยู่ไหนกันหมดเนี่ย มันไม่แอบดูอีกนะ มีไปยืนแอบดูด้วยนะ มันจะไปไหน แม่อ้อมก็ห่วงอีนางเปิดมันไม่รู้มันอยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นมันเลย หลายวันมากแล้วอะ สามสี่วันแล้วมั้ง เดินไปแอบอยู่ หายไปไหนกันก็ไม่รู้ นี่กระจรนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวหล่อนั้นนะเนี่ย นอนกิ้งนอนเกือก แล้วก็ไปทั่วดูมือเท้าดิคะสกปรกมากเลยเออเออเอากับมัน <laughs> เอากับมันเอากับมัน <laughs> ไปกินนู่นเทไว้ให้แล้วไปไอ้หน้ามอม กิ้งไปกิ้งมา เปิดเบบี นี่นางเปิดเบบี เปียไปหลายทางค่ะ